สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นุกกับพี่ลี่ขออนุญาตใส่แมสด้วยนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด โดยวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว Tesla Model 3 ปี 2021 คันนี้นะคะ โดยรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น Standard Range Plus นั่นเองค่ะ
Tesla Model 3 คันนี้นะคะ เป็นรถไฟฟ้า 100%ค่ะ ขับเคลื่อนล้อหลัง ส่วนระยะทางในการขับขี่นะคะ เพิ่มจากรุ่นเดิม 386 กิโลเมตร เป็น 423 กิโลเมตรค่ะ
มารีวิวกันที่ภายนอกกันก่อนนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีดำกับไฟหน้าโฉมใหม่ พร้อมล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว หลังคาเป็นแบบ panoramic sunroof ป้องกันแสง UV ถึง 2 ชั้น ที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ มีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันก่อนดีกว่านะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชมข้างในเนี่ยลี่จะมาให้ดูกุญแจรถของ Tesla กัน กุญแจรถของ Tesla ก็จะเป็นแบบนี้ที่ไม่เหมือนใครเลย เป็นเหมือนคีย์การ์ดบัตรเครดิตต่างๆ แล้วก็วิธีการเปิดปิดรถคันนี้นะคะ ก็คือแตะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เปิดตรงนี้ได้เลย วิธีการสตาร์ทรถของ Tesla คันนี้นะคะ ก็คือการวางคีย์การ์ดเจ้าตัวคีย์การ์ดเนี่ยไว้บริเวณนี้นะคะอ่ะวางไว้ตรงนี้เลย โอเคค่ะ พอขึ้นมาบนรถกันแล้วนะคะ ก็จะเห็นเป็นพวงมาลัย แล้วก็มีตา Tesla ตรงนี้ ก็เป็นพวงมาลัยปกติเลย ฝั่งขวาก็จะเป็นเกียร์นะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นไฟเลี้ยวปัดน้ำฝนต่างๆ แล้วที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือหน้าจอแสดงผลเป็น Infotainment Touchscreen นะคะ ขนาด 15 นิ้ว และที่สำคัญนะคะ ทุกอย่างของรถคันนี้จะถูกควบคุมผ่านหน้าจอนี้หน้าจอเดียวเลยค่ะนุกโอเค เราก็จะมาดูฟังก์ชันต่างๆนะคะ ส่วนฟังก์ชันการปรับแอร์ปรับเบาะนะคะ ก็คือฝั่งนี้ทางนั้นเลย แล้วก็จะมีเป็นส่วนพวก Entertainment นะคะ ก็จะมี Entertainment ต่างๆ ก็คือเกมต่างๆ ที่ให้เราเล่นเวลาเราเบื่อขับรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นพวกเบราว์เซอร์นะคะ ก็สามารถลิงก์แล้วก็เข้าไปเล่นในนี้ได้เลย ต่อไปก็จะเป็นการบอกสถานะของการชาร์จแบตเตอรี่ต่างๆ แล้วเราก็สามารถ set limit ในการชาร์จได้ด้วยค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวที่เกี่ยวกับรถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเปิด ตัวนี้จะเป็นเปิดเหมือนเกะหน้าเกะหน้ามันจะไม่มีปุ่มอะไรให้เปิดนะทุกคนต้องเปิดผ่านตรงนี้เท่านั้นนะ แล้วก็ปิดกระจกข้างเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วก็ปิดรถ เปิดรถ ล็อกรถอะไรอย่างเงี้ย เปิดกระจังหน้าผ่านตรงนี้หรือจะเปิดที่ชาร์จก็ได้หรือผ่านระบบตรงนี้เท่านั้นเลย ง่ายๆค่ะทุกคน แล้วก็คันนี้นะคะทุกคนเขาให้wireless charger มาถึง 2 อัน ตรงนี้ข้างหน้าเลย แต่แล้วก็เขาก็ยังให้ รูชาร์จมาถึง 4 หัวเลย ทั้ง 2 ข้างหน้าแล้วก็ 2 ข้างหลังเลยค่ะทุกคน
เป็นหัว Type C นะคะ
ใช่
การชาร์จของ Tesla Model 3 นะคะ ก็คือชาร์จเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเปิดจากในรถอย่างที่เราแสดงให้เห็นไป ส่วนการชาร์จนะคะ fast charge จะอยู่ที่ประมาณ 5 ชั่วโมง ไฟบ้านนะคะ แบบ fully charge จะอยู่ที่ 8 ชั่วโมงค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกๆคนสำหรับ Tesla Model 3 ปี 2021 นี้ ในเรื่องของความล้ำสมัยเขาตอบโจทย์ไหมคะพี่ลี่
เขาตอบโจทย์มาก ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอก หรือว่าระบบในการขับขี่ต่างๆ ก็สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ
สำหรับท่านใดนะคะ ถ้าสนใจเนี่ยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ